สำหรับงานชิ้นที่ 41 นะครับ ก็เป็นการทบทวนเนาะนะครับว่า ในบทที่ 2 ที่เราเรียนมาเกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะครับ และเชิงวงกลมเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะการทำโจทย์อย่างไรเนาะนะครับ เปรียบเทียบคำตอบกัน นะครับ ซึ่งเชิงเส้นนะครับก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็คือเชิงเส้นในสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด กับเชิงเส้น สิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับ ในที่นี้นะครับได้ตกลงกับนักเรียนไปแล้วว่าการขีดเส้นใต้ตรงนี้หมายความว่าสีแดง3ลูก3ลูกนี้นะครับอันนี้ก็คือลูกแก้วเนาะนะครับ โจทย์บอกว่ามีลูกแก้วสีดำ3ลูกนะครับ สีเขียว8ลูก สีฟ้า10ลูก และสีม่วง12ลูกนะครับ จัดเรียงได้กี่วิธีเมื่อข้อ1เนี่ย เรียงเป็นเชิงเส้นโดยทุกลูกแตกต่างกัน อันที่2เรียงเป็นเชิงเส้นครับ แต่ทุกลูกไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับ โดยสีดำกับสีเขียวเนี่ยไม่แตกต่างกัน ก็คือเหมือนกันนั่นเอง แต่สีฟ้าและสีม่วงเนี่ยแตกต่างกันนะครับ แล้วก็เรียงเชิงแบบวงกลมนะครับ โดยทุกลูกแตกต่างกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่1กันก่อน ข้อ1บอกว่าเรียงแต่ละแบบตรงนี้เรียงยังไงก็ได้ไม่มีเงื่อนไขเนาะ ซึ่งในการเรียงแบบไม่มีเงื่อนไขตรงนี้นักเรียน คำตอบของเราก็คือนับจำนวน ว่ามีกี่ลูก แล้วก็ใส่แฟกได้เลยนะครับสำหรับเรียงเชิงเส้นตรงนี้ก็จะได้ว่า3บวก8บวก10บวก12นะครับ ก็ได้เป็น33ลูก นั้น33ลูกเนี่ยถ้าเรียงเชิงเส้นครับคำตอบก็คือ33แฟกได้เลย นะครับ แต่ถ้า33ลูกเหมือนกันก็เรียงในเชิงเส้นก็ได้33แฟก แต่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดให้เอาจำนวนสิ่งของที่เหมือนกัน ซึ่งในที่นี้ก็คือสีดำ3ลูกเหมือนกัน และสีเขียว8ลูกเหมือนกัน ก็หารด้วยจำนวนที่เหมือนกัน ส่วนสีฟ้ากับสีม่วงไม่ต้องหารครับเพราะไม่เหมือนกัน นะครับ ตามที่ตกลงไปแล้วนะครับ การขีดเส้นใต้ตรงนี้ถือว่า ไม่แตกต่างกันนั่นเอง นะครับ แต่ในเชิงวงกลมนะครับ ก็เรานับไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกน้องว่ามี33ลูกนะครับ ถ้าในเชิงวงกลมจะได้แค่32แฟกเพราะว่าในเชิงวงกลมก็จะคิดเหมือนเชิงเส้น แต่ว่าลบไป1นะครับ สีเขียวอยู่ติดกันนะครับ ในกรณีที่สีเขียวอยู่ติดกันก็จับสีเขียวมัดนะครับ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามก็ลักษณะก็คือสีเขียวมัดเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ในการที่มัดตรงนี้เราจะนับสีเขียวเป็นแค่ลูกเดียวนะครับ ก็คือ3บวก1บวก10บวก12นะครับ3บวก1เป็น4 4บวก10เป็น14 14บวก12เป็น26นะครับ ดังนั้นตรงนี้มีแค่26ลูกกับ1มัดนะครับ อย่าลืม26ลูกกับ1มัด ซึ่งวิธีการก็คือได้26แฟกก็คือเรียง26ลูกก่อน แล้วมัดไว้กี่ลูกก็เอามาคูณต่อ นะครับ ในเชิง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ ก็จะได้ว่านะครับ จะได้ว่า มันมี26ลูกถูกไหมเราก็ได้26แฟก นะครับ แต่ในตอนเรียง26แฟกตรงนี้นักเรียนอาจจะหารก่อนมีซ้ำ3แฟก นะครับ แล้วมาคูณกับที่มัดไว้ก็คือ8แฟกแต่ใน8ลูกตรงนี้นะครับ ก็ไม่แตกต่างกันก็หารด้วย8แฟก งั้นถ้านักเรียนสังเกตคำตอบก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่แล้วก็หารด้วย ตัวส่วนก็เหมือนกัน3แฟก8แฟกนะครับ ในกรณีที่เชิงวงกลมนะครับ นักเรียนอันดับแรกมี26ลูกถูกไหมครับ เราเรียงเชิงวงกลมจะได้25แฟก แล้วก็คูณต่อด้วย8ลูกนั้นสลับกันเองได้8แฟก นะครับ ต่อไปสีฟ้าอยู่แยกกันนะครับกรณีแยกกันให้ออกไปก่อน อย่าเพิ่งคิดนะครับ ยังไม่คิดนะตัวนี้ยังไม่คิดนะ คิดแค่ตรงนี้ก่อนว่าทั้งหมดนี้กี่ลูก12บวก8ได้20เป็น23ลูก23ลูกนี้แนวเรียงเชิงเส้นจะได้23แฟกก็เรียงทุกลูกนะครับ การที่เราเรียง23ลูกเชิงเส้นเนี่ยเราจะมีที่ว่างทั้งหมด24ที่เราเลือก10ที่สำหรับให้สีฟ้าได้อยู่10ลูก นะครับ ทีนี้ด้านในเชิงที่มันซ้ำตรงนี้นะครับ นักเรียนตอนแรกก็ได้23แฟก นะครับ เหมือนกันนะเอาสีฟ้าออกไป นะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจสีฟ้าก่อน ซึ่งใน23แฟกตัวนี้มันก็จะหารด้วย3แฟกแล้วก็8แฟก และต้องคูณกับ p 24เลือก10ท่านสังเกตว่าจริงๆคำตอบด้านนี้ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเหมือนกันเลย ตัวเศษเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าต่างกันที่ตัวส่วนจะมี3แฟก8แฟกเข้ามาด้วย นะครับ ในเชิงวงกลมนะครับ ถ้ามี23ลูกถูกไหมครับ เรา10ลูกออกไปจาก33ก็เหลือ23 23ลูกนี้จะเรียงได้22แฟกก็ต้องลบ1ในการเรียงเชิงวงกลมนะครับ แล้วก็คูณกับตรงนี้นะครับ ถ้าในเชิงวงกลมเนี่ยเรียง23ลูกก็จะมีที่ว่าง23ที่เลย จะไม่ใช่24ที่เหมือนเชิงเส้นตรงนะครับ ก็เลือก10ที่ สำหรับสีลูกของสีฟ้า ต่อไปครับสีเขียวอยู่ติดกันนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ กรณีที่สีเขียวอยู่ด้านข้างเราจะต้องมาคิดแบบนี้นะครับ คิดแบบดีก็จะเขียน P 8เลือก2ก็ได้ ก็คือต้องพิจารณาว่าด้านซ้าย เลือกได้8ลูกเพราะสีเขียวมี8ลูก ด้านขวาเลือกได้7ลูกเพราะว่าเลือกไปแล้วลูกหนึ่ง ส่วนตรงกลางนี้นะครับ จากที่เรานับเมื่อกี้มี33เอาออกไปแล้ว2ก็จะเหลือ31แฟก นะครับ ต่อไป ถ้าสมมติในเชิงกรณีที่มีลูกซ้ำนะครับ โจทย์ต้องการให้สีเขียวอยู่ด้านข้างนักเรียน นั้นสีเขียวของเรามี8ลูกก็จริงแต่ขีดของเราแบบนี้การที่ขีดแบบนี้หมายความว่าสีเขียวทุกลูกเหมือนกัน ฉะนั้นไม่ว่านักเรียนจะใส่ลูกไหนก็ตามผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบเดียวเพราะมันเหมือนกัน อันนี้ก็ได้แบบเดียวครับต่อให้เลือกไปแล้วลูกนึงก็ยังถือว่าแบบเดียวกัน นะครับตรงกลางก็31แฟก31แฟกนะครับแล้วหารด้วย สีดำ3ลูกแต่สีเขียวจะไม่ใช่8ลูกนะครับสีเขียวจะเป็น6ลูกนั้นลักษณะข้อนี้นักเรียนต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าคำตอบสังเกตว่าก่อนหน้านี้3ข้อที่ผ่านมาตัวเศษกับตัวเศษตัวนี้เหมือนกันเป๊ะแค่เพิ่ม3แฟก8แฟก แต่ข้อนี้ต่างกันตัวหารยังต่างจากชาวบ้านกันเลยนะครับ ทีนี้ในเชิงวงกลมครับเชิงวงกลมจะไม่มีคำตอบนะครับไม่มีคำตอบเพราะว่าวงกลมไม่มีด้านข้างนักเรียน ต่อไปสีเขียวอยู่ด้านซ้ายครับสีเขียวอยู่ด้านซ้ายเลือกได้8แล้วก็สี ฟ้าอยู่ด้านขวาครับสีฟ้ามีกี่ลูก10เลือกได้10แบบ ตรงกลางเป็น31แฟกเหมือนเดิมนะครับเหมือนด้านบน นะครับอันนี้ไม่ซ้ำก็ไม่ต้องหารเนาะนะครับต่อไปในเชิงสีเขียวที่ซ้ำกันเนี่ยนะครับสีเขียวอยู่ด้านซ้ายเลือกได้แบบเดียว นะครับ ด้านขวาเลือกสีฟ้าซึ่งสีฟ้ามี10ลูกแตกต่างกันก็ได้10แบบ ตรงกลางเป็น31แฟกเหมือนกันแล้วก็หารด้วย สีแดงสีดำ3แฟกและหารด้วยสีเขียว สีเขียวจะเหลือ7แฟกนะครับเพราะว่าเราใช้ไปแค่ลูกเดียว นะครับมันจะไม่เหมือนข้างบนข้างบนใช้ไป2ลูกนะครับเลยเหลือ6แฟก เช่นเดียวกันครับถ้าพูดถึงด้านข้างวงกลมไม่สามารถหาด้านข้างได้ นะครับ ต่อไปถ้าพูดในเชิงกรณีที่มันเป็นอยู่ตรงกลางแน่นอนครับตรงพวกเนี้ยอยู่กลางวงเนี่ยนะครับเส้นพวกนี้คือหาไม่ได้ แต่วงกลมสามารถหาได้นะครับในกรณีที่ต้องการให้อยู่กลางวงนะครับ ก็ต้องการสีอะไรล่ะต้องการสีฟ้าให้อยู่กลางวงก็ P10 เลือก1ครับเลือกมาไว้กลางวง1วง1ลูกนะครับ ตรงนี้กว่าจะเขียนโจทย์แบบกำกวมเกินไปนะอยู่กลางวง สีฟ้าอยู่กลางวง1ลูกนะครับนักเรียนอาจจะเขียนเพิ่มไปก็ได้นะครับ ทีนี้ P10 เลือก1นะครับนี่เป็นเลือกมา1ลูก นั้นมันก็จะคูณกับทั้งหมดเลือกไปแล้ว1ลูกถูกไหมจาก33ก็จะเหลือ32 32นี้นะครับเอาไปจัดในเชิงวงกลมก็ได้แค่31แฟก นะครับแค่นี้เลย นะครับก็ลองเช็คดูกับคำตอบที่นักเรียนทำมานะครับข้อไหน ที่คาดว่านักเรียนถูก นะครับหรือไม่แน่ใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ